คำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็ถามว่าพี่เป็นตุ๊ดหรือเปล่า โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการนั้นให้คุณเรียนรู้และสนุกความเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองหลังจากที่เราไม่ได้อัพคลิปไปเลยเกือบหนึ่งสัปดาห์เย้ เออมันต้องเสียใจนะมากกว่าก่อนที่จะดีใจ <laughs> นะฮะหลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตคลิปไปเลยนะฮะหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าเราไม่สบายอีกแล้วนะครับเป็นคำตอบเดิมๆที่ผมก็แม่งเป็นทุกสัปดาห์เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมเคยบอกไปแล้วว่าอาการไม่สบายของผมเนี่ยจะชอบเป็นแบบเรื้อรังนะฮะนี่เรื้อรังจริงๆนะเป็นตั้งแต่เสาร์ที่แล้วนะฮะนี่เสาร์นี้ยังไม่ค่อยจะหายดีเลย โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับภายในวันนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปมานานใช่ไหมเออผมเลยคิดว่าถ้าเกิดผมเนี่ย cast เกมเนี่ยผมอาจจะไม่ไหวนะครับวันนี้เราเลยจะมาตอบคำถาม Q แอนด์ เอ กันซึ่งเราเนี่ยเคยตั้งคำถามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าเราได้ทำการตั้งไว้ภายในคลิปของการทำลายล้างของ ที เอ็น ที นั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับคำถามแรกเลยนะครับก็ถามว่าพี่มีจุดเริ่มต้นในการ cast เกมตอนไหนและเริ่ม cast เมื่อไหร่นะครับเริ่ม cast เมื่อไหร่สำหรับช่องของผมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้เริ่ม cast นะครับคือเราเริ่มสอนซะมากกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราด้อยเรื่องการใช้งานปลั๊กอินมากๆนะฮะสำหรับเกม Minecraft แล้วเราก็เริ่มสอนนะครับแต่ไปไปมาๆแล้วผมคิดว่าสอนเนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะฮะคือเหมือนกับว่ายิ่งสอนเนี่ยเรายิ่งเครียดแทนเออซึ่งผมเคยตอบคำถามไปแล้วนะครับว่ายิ่งสอนของผมมันจะเครียดยังไงนะครับนั่นก็คือหลายๆคนเนี่ยชอบเข้ามาถามผมนะครับทั้งๆที่ผมเนี่ยก็มีแค่คนเดียวที่จะตอบได้นะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าแฟนเพจตลอดเวลาเออเราอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นบ้างใช้ชีวิตประจำวันบ้างไหนจะทำคลิปบ้างนะครับซึ่งคนตอบเนี่ยนะครับซึ่งคนถามเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยทำให้ผมเลือกที่จะไม่สอนอีกต่อไปนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามกันต่อไปเลยดีกว่านะครับก็ถามว่าทำไม skin พี่และปกเหมือนในการ์ตูนช่อง เก้าสิบ นะครับ skin นะครับจะเป็นเหมือนฟินอ่าในเวนอ่าในในการ์ตูนเรื่องอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะการ์ตูนอะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมใส่ไว้ตรงนี้ละกันนะฮะซึ่งเป็นการ์ตูนที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับซึ่งตัวละครหลักเนี่ยก็จะเป็นฟินนั่นเองซึ่งผมก็ใช้อยู่ณตอนนี้ต่อไปเลยดีกว่านะครับก็ถามว่าพี่มีเพื่อน cast เกมไหมโอ้โหเยอะแยะม มากๆนะฮะมีใครบ้างล่ะเอาแบบรุ่นใหญ่ก่อนเลยละกันนะครับที่ผมเคยคุยพูดว่าเคยคุยดีกว่านะครับนั่นคือพี่แชมป์อ่า เค อาร์ เค นะครับแล้วก็พี่กันนะครับแล้วก็มีใครกันมีเกมเมอร์โกดอ่าเกมเมอร์โกดก็เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้องโฟนะครับแล้วก็คนสุดท้ายก็คือ สิบสอง ไทม์หรือว่าคุณม่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเพื่อนหลักๆเลยนะครับเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องเลยนะครับส่วนใครเป็นพี่เป็นน้องอันนี้ค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเขาถามว่าพี่อยู่จังหวัดไหนนะครับผมอยู่จังหวัดนนทบุรีอ่าจะเรียกว่าจังหวัดนนทบุรีมันก็แปลกๆนะคุณผู้ชมว่าส่วนมากนนทบุรีเขาไม่เรียกจังหวัดนะเออไม่รู้เหมือนกันอะแต่ผมเรียกจังหวัดนนทบุรีแล้วมันมันรู้สึกเหมือนกับว่านนทบุรีมันห่างไกลความเจริญยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มีคำว่าจังหวัดนี่มันรู้สึกแปลกๆคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเขาถามว่าพี่เป็นตุ๊ดหรือเปล่านะครับไม่ได้เป็นตุ๊ดแต่ว่าเสียงเนี่ยอาจจะคล้ายๆอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องไมค์ของเราด้วยนะครับเพราะว่าไมค์ของเรานี่ก็อุ้ยแพงแล้วเนี่ยลงทุนมากๆนะสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับของค่ายบูนั่นเองเรียกง่ายๆว่าราคาไมค์นี้ก็โหแทบซื้อคอมได้เครื่องนึงอะเอาจริงๆอะถ้าเกิดราคาเต็มมาเลยแบบไม่ได้ลดเลยอะก็แทบซื้อคอมได้เครื่องนึงเลยนะครับไม่ได้แบบราคา สองสามหมื่นนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าซื้อคอมแบบคอมเริ่มต้นได้คำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็ถามว่าทำไมพี่ถึงต้องตั้งชื่อช่องว่า VictoryCast โอ้โหคำถามนี้ผมอยากตอบมากนะฮะอย่างแรกเลยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ cast เกม Minecraft มาก่อนเออเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเล่นเกม Xshot มาและทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยการตั้งชื่อภายในเกม Xshot เนี่ยถ้าเกิดเราตั้งชื่อเด่นนะครับเวลาเราไปเล่นกับคนอื่นเนี่ยคนจะจำชื่อนั้นได้นะครับซึ่งผมเนี่ยเคยจำชื่อได้อยู่คนหนึ่งตอนนี้ไม่รู้กันว่ายังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดใครเคยเป็นสาวก Xshot น่าจะจำได้ดีนั่นก็คืออาทัวซึ่งอาทัวคนนี้นะครับเป็นคนที่มียศสูงสุดที่สุดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยใน Xshot เนี่ยจะมียศสูงสุดอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสองนะครับจะมีฉายาคำว่าจอมพลนั่นเองซึ่งคนนี้นะครับเขาจะมีชื่อว่าอาทัวนะครับและชื่อเต็มของเขาก็คือจอมพลอาทัวนั่นเองนะครับชื่อแม่งแบบโคตรเฟี้ยวนะฮะและทีนี้ชื่อของผมเนี่ยนะครับผมเลยลองคิดใหม่อ่าลองคิดใหม่เมื่อก่อนตั้งชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่าคิดใหม่คิดว่าเฮ้ยชื่อไหนที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราจะชนะนะครับเราเลยลองใช้ Google แปลภาษาเออพอแปลมาปุ๊บนะฮะลองพิมพ์คำว่าชัยชนะไปก็ได้คำว่า Victory ขึ้นมานะครับเราเลยใช้คำว่า Victory เนี่ยภายในเกม Xshot ก่อนอ่าหลังจากนั้นเราก็มาทำช่องพอเรามาทำช่องปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาชื่อช่องอะไรใช่ไหมเราก็เลยเอาคำว่า Victory นี่แหละมานะครับแล้วก็ลงคำว่า cast ไปนะครับเพราะว่าเราก็จะ cast เกมอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับอ่านี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของชื่อช่องของเรานั่นเองคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไหนดูซิว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับผมอยากรู้ว่าพี่วิกอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่โอ้โหเรียนที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรพี่มีโรคประจำตัวภูมิแพ้หรือเปล่าพี่รู้จักเกมไหมครับได้อย่างไรแล้วพี่ทำทำยังคิดยังไงถึงมาทำ YouTube โอ้โห คำถามนี้แม่งโคตรยาวมากนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อายุจะสิบแปดแล้วนะครับ วันวันที่เก้านี้ก็สิบแปดแล้วนะครับ และส่วนความสูง ความสูงเนี่ยจริงๆแล้วไม่อยากจะพูดถึงเลยนะฮะว่าความสูงแม่งเยอะโคตรด้อย <laughs> ส่วนน้ำหนักนะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ เรียนที่ไหนเหรอ เอาเป็นว่าอยู่ในจังหวัดนนทบุรีนี่แหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นสายสามัญผมเรียนสายอาชีพอ่าเป็นพาณิชย์นะฮะไม่ได้ช่างกลนะครับ พี่อยู่จังหวัดอะไรก็อยู่นนทบุรีนะครับ แล้วก็พี่มีโรคภูมิแพ้หรือเปล่า ผมคิดว่าผมมีนะ นั่นก็คือโรคภูมิแพ้อากาศ ถ้าเกิดผมไม่แพ้อากาศเนี่ย ผมคงไม่มานั่งไม่สบายอย่างนี้นะฮะ เออ จริงไหมเออ ถ้าเกิดเราสบายดีนี่คงไม่มีโรคภูมิแพ้แน่นอนนะครับ และพี่รู้จักเกม Minecraft ได้อย่างไรนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นครั้งแรกเลย ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เซอุย อ่า ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่นะ เออ แต่ว่าไม่ไม่เคยเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนตอนที่เล่นน่าจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะฮะ โอ้ก็ถือว่านานมากนะครับ และคนที่เริ่มคิดให้ผมมาเล่นนะครับ นั่นคือเพื่อนของผมนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เพื่อนไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นั่นเอง พี่วิกครับ พี่ได้แข่ง Ultra Hardcore Thailand Season ห้า หรือเปล่า ได้แข่งครับ เออ อันนี้เป็นคำถามที่ basic มากๆเลย แล้วก็แพ้แล้วนะครับ ผมก็พูดไปแล้วว่าทำไมผมถึงแพ้นะฮะ อันนี้ก็คงไม่ต้องตอบกันแล้วเนาะ <laughs> พี่ออยเล่นเกมฟ้าใสชิมิมูมิ โอ้โห อะไรวะเนี่ยกู โอ้โห ให้ดูหน่อยครับ อ๋อ ได้ครับ ถ้าเกิดพี่ว่างนะ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าแอปพวกนี้เนี่ยมันคลายความเครียดของเรานะ เออ มันสนุกดีด้วย แล้วเกิดเราเปิดกล้องแบบนี้ด้วย ผมคิดว่าแม่งหาแน่นอนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะมีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ นั่นคือคอมราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมบอกกับผมว่าคอมนี่มันค่อยๆบานมาทีละจุดทีละจุดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ พี ซี อยู่ตรงนี้ อ่า ซึ่งกล้องจะจับไม่เห็นนะครับ จอเราจะใช้ทั้งหมด สอง จอด้วยกันนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ส่วนเมาส์นะฮะ เมาส์นี่เป็นเมาส์กากๆเลยนะครับ เป็นเมาส์ของตอนที่ซื้อคอมมาด้วยนะฮะ คือง่ายคือแม่งแถมมานะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นเมาส์ไร้สายนะฮะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างนะฮะทั่วไปเลยนะครับ ราคาที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เสียบ ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ส่วนแผ่นรองเมาส์ก็จะเป็น G-View อ่า แล้วก็คีย์บอร์ดของเรานะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่แถมให้ฟรีเลยนะครับ ที่ตอนที่ซื้อคอมนั่นเองนะครับ ผมลืมบอกไปว่าคอมผมเนี่ยไม่ได้เป็นคอมประกอบนะครับ แต่ว่าเป็นคอมสำเร็จรูปนะฮะที่อยู่ภายในห้างนั่นเองนะครับ หลังจากที่ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ค่อยเปลี่ยนทีละจุดนะครับ จุดแรกเลยที่ผมโดนเนี่ยก็จะเป็นแรมนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดจอ อ่า power supply นะครับ ไอ้แรมเนี่ยอยากเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ส่วน power supply เนี่ยก็คือเลี้ยงไฟไม่พอนะครับ ส่วนการ์ดจอเหรอ การ์ดจอนี่ก็อยากเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ และตอนนี้มีเพิ่มอะไรอีกมาบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งการ์ดจอนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู Mainboard Hard Disk นะครับ และตอนนี้ก็จะเพิ่มแรมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้แรมอยู่ที่แปดกิกนั่นเอง แต่ว่าแปดกิกมันไม่ค่อยจะ สมประกอบแล้วนะครับเราเลยอยากเพิ่มไปนะครับอีกแปดกิกเป็นสิบหกกิกไปเลยนะครับผมคิดว่าสิบหกกิกน่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างลื่นปรื๊ดเลยทีเดียวนะครับแค่สิบหกกิกก็พอแล้วแหละต่อไปนะครับเขาถามว่าพี่อายุเท่าไหร่แล้วชอบวิชาอะไรนะครับอายุนี่เราตอบไปแล้วเนาะวิชาที่ชอบเหรอวิชาที่ชอบนะฮะผมเรียนสายพาณิชย์มานะครับรอบแรกเนี่ยผมชอบคอมพิวเตอร์มากๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเลือกสายผิดนะครับผมคิดว่าผมน่าจะไปเข้าคอมพิวเตอร์กราฟิกเออว่ามีทั้งตัดต่อมีทั้งการวาดรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออผมนึกว่ามันอยู่ในคอมธุรกิจไงแต่ที่ไหนได้คอมธุรกิจเนี่ยมันเป็นการมันเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็การทำพวกงานเบื้องต้นพวกเขียนเอกสารนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ชอบเลยนะครับแต่ทำไงได้ตอนนี้อยู่ปีสามแล้วนะครับก็แม่งจะจบแล้วนะฮะมันก็ย้ายไม่ทันแล้วนั่นเองนะครับโอเคฮะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน what what it is กูต้องมาเจอคำถามอะไรแบบนี้ <laughs> พี่วิกมีแฟนหรือยังมีแล้วครับอ่าถ้าเกิดใครที่ไม่รู้นะฮะว่าแฟนผมหน้าตาเป็นไงสามารถติดตามได้ ไอ จี ตรงนี้เลยนะครับเพราะผมเคยใส่ ไอ จี ไปแล้วนะเออแต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะครับโอเคฮะมีอะไรบ้างพี่วิกใช้ไมโครโฟนอะไรตอนอัดนะฮะโอเคไหนๆถามกันเข้ามาแล้วนะครับไมค์ที่ผมใช้นะครับมันจะเป็นไมค์ค่ายของบูนะครับแต่รอบแรกแล้วเนี่ยผมอยากได้ไมค์ Blue Spark เหมือนที่พี่แป้งใช้นะครับนั่นคือไมค์ Blue ที่เป็นสีส้มๆนะฮะถ้าเกิดใครติดตามพี่แป้งเนี่ยน่าจะจำกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่านางน่าจะเปลี่ยนไมค์แล้วนะครับและตอนนี้ไมค์ของผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไมค์ Blue Spark นะฮะแต่ว่ามันสูงกว่าไมค์ Blue Spark ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นไมค์ Blue Baby Button นั่นเองนะครับก็สามารถหาราคาได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยพี่วิกใช้แอปอะไรถ่ายนะครับแอปอะไรถ่ายเหรอแอปอะไรถ่ายใช่ไหมถ้าเกิดภายในเครื่องนะครับเราจะมีอยู่ทั้งหมดสองโปรแกรมด้วยกันนะครับหนึ่งเลยคือ Action สองคือ Fraps นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ Fraps มาก่อนนะครับรู้สึกว่า Fraps มันก็เป็นอะไรที่ดีนะแต่ว่า Fraps ของผมที่ผมใช้เนี่ยมันจะอัดหน้าจอไม่ได้คืออัดได้แค่เกมเท่านั้นแต่เกิดเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปเนี่ยจะอัดไม่ได้นะครับเลยเลยต้องมีโปรแกรม Action เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะฮะโอเคอันนี้ถือว่าน่าจะเป็นการตอบที่ดีนะครับแล้วก็กล้องโอเคผมคิดว่ากล้องก็น่าจะมีคนถามอีกเหมือนกันนะครับกล้องผมใช้เป็น Canon อี โอ เอส เจ็ดสิบ ดี นะฮะบอกได้เลยครับผมว่าแม่งโคตรจะละลายนะครับแต่ว่านี้เป็นเลนส์ kit นะครับซึ่งเป็นเลนส์เริ่มต้นเลยนะครับที่เขาแถมมาให้เห็นไหมคุณผู้ชมมันจะละลายมากๆนะเออก็ถือว่าสวยดีนะครับพี่ชอบเล่นเกมอะไรนะครับอันนี้ถือว่าตอบตรงๆเลยละกันนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นเกม Minecraft แต่อย่างเดียวนะครับเราเล่นเกมอื่นด้วยแต่ว่าช่องเราเนี่ยทำมาแต่เกม Minecraft ไงเออทำให้เราต้องเดินสาย Minecraft ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคำถามเบื้องต้นนะครับ Q แอนด์ เอ ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้ทำการออกมาตอบอย่างจริงๆจังๆนะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ดูมาถึงณเวลานี้นะครับแล้วก็ขอพูดอีกนิดนึงว่าสำหรับตัวผมแล้วนะครับผมมีความสุขนะที่ผมได้ทำคลิปออกมานะครับอย่างเช่นคลิปล่าสุดที่คนดูแตะแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับถามว่ามีความสุขไหมแม่งมีนะเว้ยคือตอนผมตัดต่อผมรู้สึกว่าแม่งสนุกมากๆนะฮะและผมก็อยากแชร์คลิปนี้ออกไปให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ดูนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกกับผมว่า Subscriber เนี่ยมันไม่สำคัญเลยกับสำหรับตัวผมนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนดูนั่นเองเออซึ่งคนดู หนึ่งหมื่น นี้ผมจะรักษาไว้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวผมคิดว่าก็น่าจะถึงเวลาแล้วสำหรับช่องเราที่ผมจะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับแต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะฮะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับโอเคก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะฮะโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ